สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยาอุจะพามาทำ อาหาร เมนูปลาแซลมอนทอดกับ กินกับ hollandaise dressing sauce นะคะ เครื่องปรุงยาอุก็จะมีปลาแซลมอน เครื่องปรุงสำหรับ ปรุง ปลาแซลมอนนะคะ มีใบโรสแมรี่ เกลือพริกไทย แล้วก็น้ำมัน olive oil สำหรับทอดปลานะคะ แล้วก็วิปปิ้ง แล้วก็ ยาอูใช้ สำเร็จรูป ซอสฮอลแลนด์ dressing นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ มันผักต้ม หัวแครอทต้มค่ะโอเคไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ยาอูก็ต้มมันต้มผัก เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ทอดปลาแซลมอนไปด้วยเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปทำซอสกันค่ะ ทอดปลาแซลมอนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายอูใส่วิปปิ้งครีมแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ซอส hollandaise dressing sauce ค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูจัดจานกันดีกว่านะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจัดใส่จานเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาแซลมอนทอดกับ เครื่องเทศ ใบ โรสแมรี่ แล้วก็ พริกไทยเกลือค่ะ แล้วก็ซอสฮอลแลนเดส แล้วก็มันฝรั่งต้มกับหัวแครอท ถั่วแขกต้มค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยูด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยูมั่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ